ครับตอนนี้แวะซื้อสับปะรดท่านผู้ชม
ไปเอาไป 25
150แล้วก็ตรงนี้เอาทีนี้มา
สับปะรดนะสับปะรดหวานๆ
นี่กี่ลูกนี้
สับปะรดพัน
สับปะรดเพชรบุรี
อะไรอ่านชื่อหน่อยสิ
พันอะไรเนี่ย
MD2
MD2
MD2 MD2 ครับท่านผู้ชม
ของดีเมืองเพชรบุรีของดีหนองยะป้องค่ะ
MD2
อันนี้หวานจริงครับท่านผู้
เอาหวาน
หวานจริง
ชมการันตีเลย การันตีเคยซื้อไปรอบหนึ่งแล้วหวาน
ลดด้วยนะ หลายลูกแล้วเนาะเอาไปบ้านนู้นนะ
ซื้อไปฝากที่ไหนมั่งพลอยซื้อไปฝากที่
ระยอง
ระยองด้วยนะโอ้ยนี่หน่อไม้ที่ไหนเนี่ย
หน่อไม้ที่บ้านค่ะ
เพชรบุรีนี่นะ
ค่ะ
อ๋อ มะม่วงกวน
นั่นน่ะ โอ้เขาไปกินน้ำทำไม
ตรงนี้การันตีด้วยค่ะ สินค้ารับรองคุณภาพจาก M 194 194.90เป็น195เลย
เอา
นาน อย่าเอามันเลยสตางค์
เอาไหมจะลดให้ซื้อเยอะไม่ลดอ่ะ
100 200 300 เดี๋ยวเขาก็ลด
เดี๋ยวค่อยลดเดี๋ยวใจเย็นค่ะหนู
เดี๋ยวเขาไปปั่นกันให้กินเอาเดี๋ยวเขาหัวไปบ้านพวกไหน
ทีนี้ เอาเลยไหม
อันนั้นอ่ะพอไหมแค่นี้ เรากินบ้านไปกี่ลูกอ่ะ เอาอีกไหมล่ะพอแล้วล่ะ
พอเท่าไหร่ใช่ไหม
ไปกี่ลูกนะ
กี่ลูกนับดูดิพี่
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้เราก็
3 4 5 6 7 8 9 10 10 ลูกค่ะ
ไปสวนอีกแล้วค่ะ แล้วเราก็มาดูสับปะรดกันนะ
กี่ลูกนะเท่าไหร่นะ
ค่ะ
คะ ไปดูนะว่าพันธุ์อะไร
ยังไม่รู้หนู
100 200 300
บวกไม่ได้
หวาน
400 500
มากเลยเคยซื้อกินแล้วหนึ่งครั้งแล้ว
600ค่ะ
โอ้
200 300 400 500
ใจค่ะ
500ขาด500อยู่แค่
ไม่ลดไม่แถมเลย
ไม่เดี๋ยวจะลดอย่างอื่นเถอะอันนี้หนูมาจำกัด
เดี๋ยวลดให้
เป็นเท่าไหร่
มันเหมือนรถอะไรล่ะ
อย่างอื่นหนูลดได้
เป็นเท่าไหร่
นี่ค่ะนี่สับปะรดนี่นะคะเป็นเนื้อ
มันเป็นเหมือนรถอะไรล่ะ คิดตังลูกคิดตัง
คิดตังเลยค่ะ
หนึ่งนะคะ
เนื้อหนึ่งค่ะเนื้อหนึ่งนี่หน่อยไหม
นี่ค่ะ สับปะรด อันนี้เขาทดลองอยู่นะพัน
เอ็ม
แป๊บนึงอ่ะ
MD2 นะคะ โลละ25 บาท
โอเคครับเป็นเท่าไหร่กัน
รับรองนะคะหวานมากๆเลยนะคะ
กำลังคิดอยู่กำลังคิดอยู่
โอเค
นี่ค่ะ และอันนี้ก็
มันไปฝากใช่ไหม 490
10 บาทค่ะ เคยไป
ค่ะ10 บาทอร่อยมาก
กินแล้วนะคะอร่อยมากค่ะ
490 ได้กี่หัว
สองถุงนี้ 55
10 หนึ่ง
อ๋อใช่ไหม
บาทนะ
ไม้ก็มีนะค
แถม
ไม่เดี๋ยวหนูค่อยลดดีครั้งให้ดีกว่า
ะ
แล้วผู้ใดที่เอาแล้วเนี่ย
เอาบ่
โบ
บ่เอาบ่ เอาทีนี้เอาหน่อไม้ไหมหรือไง
ไม่เอาค่ะ
บัวเลย
เอาแค่นี้ใช่ไหม
อยากได้อันนี้อยากได้อันนี้แหละที่ไปกินนี่
เหรอ
แล้วไอ้นี่
ไม่เอาค่ะโอ้นี่เขาทำ
บ่
บัวเนี่ย
<laughs>
นี่เขาทำ
โอ เคได้แค่นี้ก็เท่าไหร่เป็นเงินเท่า
ครับ
ไม่ไง
ไหร่คะ
490ค่ะ
490
สี่ร้อยลดเหลือเท่าไหร่450
งั้นขออีกรอบหนึ่งอ่ะ100เท่าไหร่นะ150นะบวก
145
145
บวก195
1 2อยากไปฝากครูนะ
ค่ะ
ไปฝากใคร ต้องหัวหน้าแม่มานี่
เท่าไหร่
490
490
ลดได้เท่าไหร่แม่ค้า
480
โอเค
<laughs> ประหยัด
ลดได้แค่นี้จริงๆ
โอเคโอเคเอาบัญชีมาสแกนนะผมสแกน
ได้
ค่ะเราสแกนอยู่ตรงนั้นค่ะ
เลย โอเคครับ
คลิปนี้ดูจบแล้วหากถูกใจอย่าลืมกดติดตามและกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้แก่ผู้ทำคลิปด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ